สวัสดีครับ คลิปนี้ครูออฟจะพามาทำพู่ไหมพรมเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็จะเตรียมแพทเทิร์นกระดาษนะครับ ความยาว 5 นิ้วนะครับ จากนั้นครับ เราก็จะนำไหมพรมมานะครับ ในขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะ พันไหมพรมเข้ากับตัวแพทเทิร์นกระดาษนะครับ จำนวน 30-40 รอบครับ พันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เมื่อครบ 40 รอบแล้วนะครับ เราก็จะเผื่อเชือกไว้สำหรับมัดนะครับ ตัดไว้ความยาวประมาณ 1 ฟุตนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะนำไหมพรมที่เหลือนะครับ มามัด แบบนี้นะครับ มัด 2 ครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาออกครับ เมื่อเราดึงออกแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็นำ ไหมพรมที่เหลือนะครับ ม้วนรอบแบบนี้นะครับ แล้วก็มัดครับ มัดแน่นๆนะครับ มัดอีกครั้งหนึ่งครับ มัดสัก3ครั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะตัดให้ขาดออกจากกันนะครับ ตัดให้ขาดจากกันแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะร้อยเข็มใส่ไหมพรมนะครับ เสร็จแล้วก็แทงให้โผล่ตรงกลางนะครับ ให้มาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ จากนั้นครับเราก็จะขมวดปมนิดนึงนะครับ ขมวดปมตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะร้อยลูกปัดใส่เข้าไปครับ จากนั้นครับขมวดปมอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็จะได้พู่ไหมพรมนะครับ ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถไปทำตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ